สรุปผลการปฏิบัติงานครูศูนย์การเรียนชุมชน ประเมินผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้เข้ารับการประเมิน นายภาณุวัฒน์ โพธิ์ทอง ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชน ตำบลแม่ปะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก ข้อมูลประวัติส่วนตัวครูศูนย์การเรียนชุมชน ตำบลแม่ปะ ชื่อ นายภาณุวัฒน์ โพธิ์ทอง ระดับการศึกษาปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาการประมงมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนชุมชนตำบลแม่ปะ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่สอด สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตาก เริ่มทำงานวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ภารกิจหลัก หนึ่ง กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง มีการวางแผนโครงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดสอง มีการแนะแนวการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดสาม มีการบันทึกผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ มีการวัดผลประเมินผลการจัดกิจกรรม หนึ่งจุดห้า มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งระบบของกลุ่มเป้าหมาย สกรระดับอำเภอ สอง กระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน สองจุดหนึ่ง มีการประชุมวางแผนของคณะกรรมการศูนย์ สองจุดสอง มีการดำเนินการจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชนตามแผนการเรียนรู้ สองจุดสาม ผู้นำองค์กรท้องถิ่น ชุมชนให้การสนับสนุนการดำเนินการจัดกิจกรรมของสรช สองจุดสี่ มีการประสานงานเครือข่ายจากภาครัฐและเอกชนในการส่งเสริมกิจกรรมงาน สกร ทั้งปี สองจุดห้า ครูได้รับมอบหมายเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาของกลุ่มต่างๆในชุมชน สาม การปฏิบัติงานพิเศษนโยบายเร่งด่วน สามจุดหนึ่ง จัดดำเนินการส่งเสริมประชาธิปไตยให้กับกลุ่มเป้าหมาย สามจุดสอง จัดดำเนินการกิจกรรมการต่อต้านยาเสพติด เสริมสอดแทรกในหลักสูตรรณรงค์ อบรมให้กับกลุ่มเป้าหมาย สามจุดสาม ดำเนินการคาราวานแก้จนให้กับกลุ่มเป้าหมาย ส สามจุดสี่ ร่วมจัดกิจกรรมและดำเนินการกิจกรรมตามประเพณีวัฒนธรรมของชุมชน สามจุดห้า จัดดำเนินการกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายให้แล้วเสร็จทันเวลา ภารกิจส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนการสอน หนึ่ง การบริหารจัดการข้อมูล หนึ่งจุดหนึ่ง มีข้อมูลประชากร หนึ่งจุดสอง มีประวัติชุมชน หมู่บ้าน ตำบล หนึ่งจุดสาม มีแผนที่ตั้งชุมชน หมู่บ้าน ตำบล หนึ่งจุดสี่ มีทำเนียบผู้นำชุมชน หนึ่งจุดห้า มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น หนึ่งจุดหก มีทำเนียบครู หนึ่งจุดเจ็ด มีทำเนียบบุคคลสำคัญ หนึ่งจุดแปด มีประวัติผู้เรียนนักศึกษา สอง การบริหารจัดการสถานที่ สองจุดหนึ่ง มีป้ายบอกสถานที่ตั้งของศูนย์ สองจุดสอง มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสามารถเป็นต้นแบบของชุมชนได้ สองจุดสาม สถานที่ตั้งของศูนย์ สะอาดร่มรื่น สามารถให้บริการชุมชนได้อย่างทั่วถึง สองจุดสี่ ศูนย์ มีความมั่นคงแข็งแรง ปลอดภัยทั้งทรัพย์สินของราชการและชุมชน สาม ด้านการบริหารงานเครือข่าย สามจุดหนึ่ง มีการประสานงานร่วมมือกับเครือข่ายในการจัดกิจกรรมการศึกษาพื้นฐาน สามจุดสอง มีการประสานงานร่วมกับเครือข่ายในการจัดและพัฒนาอาชีพของชุมชน สามจุดสาม มีการประสานงานร่วมกับเครือข่ายในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สามจุดสี่ ร่วมกับเครือข่ายจัดกิจกรรมการแก้ไขปัญหาความยากจน สี่ การนิเทศติดตามประเมินผล สี่จุดหนึ่ง มีแผนงานโครงการนิเทศกิจกรรม สี่จุดสอง มีเครื่องมือนิเทศกิจกรรมที่ได้รับผิดชอบ สี่จุดสาม มีผลการบันทึกผลการนิเทศติดตาม สี่จุดสี่ มีการสรุปและรายงานผลการนิเทศ สี่จุดห้า มีป้ายแสดงผลการดำเนินงานจัดกิจกรรมการนิเทศ สี่จุดหก มีการใช้สื่อช่วยในการนิเทศติดตามประเมินผล และทั้งหมดนี้คือการประเมินผลการปฏิบัติงานครูศูนย์การเรียนชุมชนตำบลแม่ปะ ประเมินผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด